อืม
มาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างอันนี้ก็ต้องยินดีด้วยนะฮะกับนางเอกของช่องสามของเราสำหรับน้องพริมพิมาเนี่ยแหละ ที่กำลังจะจูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการนะฮะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะฮะหลังจากที่ถูกเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละฮะล่าสุดเพื่อนๆเจ้าสาวของน้องพริมไม่ว่าจะเป็นแพรพิชาภาเอมสาธิดานะฮะคาริสาพลอยภัทรากรนี่แหละรวมถึงเพื่อนๆนอกวงการก็ได้จัดเซอร์ไพรส์นะฮะปาร์ตี้สละโสดต้องบอกว่าจัดได้แบบแสนอบอุ่นมากๆจนทำเอาเจ้าสาวเนี่ยซึ้งน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะฮะโดยพิมก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานปาร์ตี้สละโสดที่เพื่อนๆจัดให้นี่แหละพร้อมกับเขียนข้อความด้วยนะฮะบอกว่าเนี่ย นึกถึงเรื่องราวที่เมื่อวานเนี้ยก็ยังใจฟูละอองฟิวอยู่เลยนะฮะได้แต่นึกขอบคุณว่าตัวเองอ่ะโชคดีแค่ไหนที่ชีวิตเราอ่ะได้มีคนเหล่านี้ใน แต่ละช่วงที่เติบโตมานะฮะเขาบอกว่าเนี่ยคุณค่าของคำว่าเพื่อนมันยิ่งใหญ่และมันชัดเจนมากๆในวันนี้เขาบอกว่างานเมื่อวานอ่ะมันทั้งน่ารักอบอุ่นซึ้งแล้วก็มีค่าสำหรับพิมพ์เหลือเกินนะฮะไม่เคยคิดเลยว่าเฮนส์ไนท์อ่ะมันจะมีผลต่อใจเรามากขนาดนี้เลยนะนะฮะเขาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมานะฮะเขาก็บอกว่าอุ๊ยมันเป็นความรู้สึกดีๆเป็นความสุขที่สุดเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนนี้เลยรักนะไอ้เต้าเรนโบว์ทั้งหลายก็อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆในแก๊งเขานะฮะ ขณะที่แพรเขาก็ได้คอมเมนต์นะเขาบอกว่าเนี่ยรักมากนะเขินนะร้องไห้เหมือนหมาหน้ายับยุยี่กลายเป็นแม่อายสะอื้นเฉยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักของเพื่อนๆนะฮะที่เขาจัดให้กันก่อนที่เขาจะมีงานแต่งงาน เก้า กุมภาพันธ์นี้นะฮะ